ัมข้อต่อมาเราก็จะเป็นการปรับแต่งในส่วนของกล่องข้อความเพื่อให้ตัวกล่องข้อความที่เราสร้างขึ้นมาให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขั้นตอนนะครับสามารถที่จะปรับแต่งได้โดยคลิกที่กล่องข้อความที่เราต้องการปรับแต่งก่อนนะครับในที่นี้จะปรับแต่งกล่องข้อความ ชุดนี้จากนั้นก็ที่แท็บเมนูนะครับด้านบนก็ให้เราเลือกไปที่แท็บเมนู Format ตรงนี้คลิกแท็บเมนู Format สังเกตดูตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นการปรับแต่งตรงกล่องข้อความของเราได้นะครับ ตรงชุดแรกก็จะเป็นในช่วงของ Shape Style นะครับอันนี้ก็ใช้สำหรับจัดรูปแบบรูปทรงของกล่องข้อความนะครับในส่วนนี้ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ WordArt Style อันนี้ก็สำหรับจัดรูปแบบข้อความด้วยตัวอักษรศิลนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ arrange นะครับใช้ในการจัดลำดับกล่องข้อความในการแสดงผลนะครับว่าจะให้กล่องข้อความอยู่อ,อยู่บนวัตถุหรือว่าอยู่ล่างวัตถุชิ้นไหนหรือว่าจะเป็นการาจัดตำแหน่งนะครับจัดตำแหน่งการแสดงผลแนวตั้งแนวโนอนตรงนี้นะครับปรับได้ ่มาดูในส่วนของเชฟสไตล์ก่อนนะครับสมมตุติต้องการที่จะเปลี่ยนรูปแบบกล่องข้อความตรงนี้ก็ทำการคลิกนะครับเลือกหรือจะกดะเพื่อดูรูปแบบเพิ่มเติม เมื่อได้กล่องข้อความที่ต้องการแล้วก็ทำการคลิกเลือกในตัวอย่างนะครับหรือในส่วนของตัวข้อความก็เช่นกันนะครับปรับได้ตรงนี้ตรงนี้สีข้อความก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ จะใส่เอฟเฟกนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับได้ตามความต้องการเลยก็คลิกเข้าไป อันนี้ก็เป็นในส่วนของการปรับแต่งกล่องข้อความนะครับก็ทำให้ตัวกล่องข้อความของเราดูเด่นและก็มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น